จัง <laughs> โอ้โหสวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาขึ้นแผงโซล่ากัน นะครับ ตอนนี้ก็เริ่มงานสาย นี่ก็เป็นเวลาเที่ยงนะครับ ดูชุดกรรมกรแรงงาน จากช่างซ่อมเครื่องจักรราคาหลายสิบล้าน ตอนนี้ต้องมาขึ้นแผงโซล่าเซลล์กันเองนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับ ว่าเราขึ้นแผงโซล่าเซลล์กันแบบไหน โอ้ย ร้อนดีจัง ร้อนดีจัง ขอผ้าชุบมือเป็น